และนี่คือ Road to Barcelona ว่ามันจะมีใครไหมที่ใส่โจงกระเบนเล่าธงไทยไปโบกหน้าสโมสรบาร์เซโลนานี้ผมก็ขอเอามาเล่ายาวๆหน่อยนะเพราะผมเนี่ยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในทริปนี้และ
ทุกคน คลิป ครับ
passion ในการเชียร์บาร์เซโลนา มาเริ่มที่การเดินทางนะครับผมก็จะบินจากประเทศไทยเพื่อไปเปลี่ยนเครื่องที่อาบูดาบีแล้วบินต่อไปสเปน
วันนี้ต้องรีบเดินนะครับเหลือเวลาอีกนิดเดียว ตอนนี้อยู่ที่อาบูดาบีนะครับ ก็กำลังรอไปต่อเครื่อง ไม่งงกับเวลาเว้ยที่บ้านเราก็คือประมาณตีสี่แล้วเหมือนย้อนเวลากลับมานะครับ ก็ง่วงๆอยู่นะไปใครยังไม่หลับก็หลับซะ
มีเวลาในการเดินประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะบินจากนี่แล้วก็ไปถึงบาร์เซโลนานะครับ ตอนนี้ถึงบาร์เซโลนาแล้วนะครับทุกคนก็บอกเลยว่าโคตรหนาว ใช้เวลาบินไปทั้งหมดถ้ารวมเวลาพักจอดด้วยน่าจะประมาณ สิบสาม ชั่วโมง แต่ว่าเขาต้องบินอ้อมนิดนึงเนาะเพื่อเลี่ยงที่จุดที่มีปัญหากันนะครับ มันก็เลยนานหน่อย แต่ก็มาถึงละ นี่ทุกคนดูเราอยู่จากสนามบินนะครับ แล้วเราก็ต้องไปตรงนี้เลย แต่บัตรนี้แม่งดีมากเลยนะ บัตรนี้คือเราสามารถใช้ได้ สาม วันเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรถไฟนะครับ เป็นระเบียบมาก
เราออกจากรถไฟใต้ดินได้แล้วนะ หลังจากที่เราเดินมาประมาณ สิบ กว่านาทีนะ มาถึงก็ฝนตกเลย ไปไปโรงแรมดีกว่า What's your name? What's your name?
Hola, my name is Satu. I'm an influencer from Indonesia.
โรงแรมที่เราพักนะครับทุกคนดูดิเขามีข้างหลังด้วยเผื่อแบบว่าสำหรับใครที่อยากไปดูบอลแล้วไม่สะดวกไปดูที่สนามนะ แบบชิลๆอะไรเงี้ยก็สามารถนั่งดื่มตรงนี้ได้ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่เมืองบาร์เซโลนาแล้วนะครับ ดูดิ นี่มีข้างหลังด้วย อันนี้แบบเพื่อนมาจากเวียดนามนะครับ เฮ้ย
และนี่ก็เป็นสนาม Spotify Camp Nou นะครับ ก็เสียดายมากยังสร้างไม่เสร็จ
ภารกิจของเราวันนี้นะครับที่บาร์เซโลนามอบให้นะ นั่นก็คือการแต่งชุดไทยของเราเนี่ยบวกกับเสื้อบาร์เซโลนานะครับแล้วก็มาถ่ายทำคอนเทนต์ที่ Spotify กัมนูนะครับซึ่งยังสร้างไม่เสร็จนะ แต่เดี๋ยวเราลองมาดูกันวันนี้บอกเลยว่าคนเยอะมากๆเลยนะครับ มีแต่คนมองผมนะครับ ไม่ได้มองเพราะความเท่ความอะไรเลยนะแม่งถามว่าแต่งตัวอะไรวะหยอกนะครับหยอกนะก็น่าจะเข้ากันอยู่นะแต่ว่าชุดไทยกับเสื้อบาร์เซโลนาแล้วก็มีธงชาติไทยนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ไปรอดูคลิปกันไปลุย
Ranking, can, can, ¿Y qué fue? No hiciste nada.
ตอนนี้ผมอยู่ที่ซากาดาฟามิเลียนะครับ เป็นจุดที่แบบว่าถ้าใครมาแล้วไม่มาถ่ายตรงเนี้ยมาไม่ถึงบาร์เซโลนาเว้ย คืนนี้ นี่
แล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปทะเลเพื่อไปทานอาหาร แน่นอนว่าเรามาบาร์เซโลนาเนี่ยเราต้องมาทานปาเอย่านะครับแล้วที่เลือกมาร้านนี้เนี่ยทุกคนเขามีรูปเมสซี่ด้วยนะครับ
แล้ว
แล้วเมสซี่มาค่อนข้างจะบ่อยเริ่มแรกนะครับนั่นก็คือออเดิร์ฟที่สเปนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าทาปัสนะครับ
เริ่ม
ผมต้องบอกเลยนะทุกคนว่าอร่อยมาก แล้วต่อมานะฮะเราก็จะมากินปลาหมึกชุบแป้งทอดกับกุ้งแดงย่างบนกระทะและปาเอย่าทีเด็ดของเรา
Visca el Barça!
Visca Barça.
Barça siempre gana!
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะได้เข้าไป museum ของบาร์เซโลนานะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ
ตรงจุดนี้ก็จะมีคำเขียนว่าเป็นมากกว่าสโมสรนะครับแล้วก็จะมีโซนต่างๆไม่ว่าจะเป็นตำนานนักเตะที่เกิดจากลามาเซียและถ้วยรางวัลต่างๆนะครับอันนี้ถ้วย ยู ซี แอล ทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นถ้วยรางวัลของทีมหญิงหรือทีมอื่นแล้วก็ยังมีโซนของโยฮันครอยฟ์ด้วยนะครับทุกคนผมว่าทุกคนอยากมาโซนนี้กันนะนั่นก็คือโซนของเลโอเนลเมสซี่นั่นเองในตู้ก็จะมีบัลลงดอร์นะครับรองเท้าทองคำและเสื้อเบอร์สิบของเลโอเนลเมสซี่นั่นเอง
Spotify กัมนูนะครับสามร้อยหกสิบเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าจะเป็นไง
โดยเขานะครับก็จะมีจอ แอล อี ดี หมุนรอบๆเราแบบนี้นะทุกคนซึ่งต้องบอกเลยว่าโคตรอินนะทุกคนเหมือนกับว่าเราอยู่กลางสนามแล้วก็มีนักเตะล้อมรอบเราไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือตำนานนะครับถ้าใครได้มาที่บาร์เซโลนาแล้วนะครับต้องมาเข้าพิพิธภัณฑ์ของบาร์เซโลนานะซึ่งบอกเลยคุณจะรักบาร์เซโลนามากขึ้นแน่นอน
บรรยากาศเตะบอลนะทุกคนนี่เด็กเตะดูดูดูเด็กบาซ่าเตะ เฮ้ยโอ้โหแม่งจังหวะแบบได้พอดีคอนเทนต์แม่งวิ่งเข้าหาจัดๆเลยกาแฟที่เราตามหาไว้ทุกคนวันนี้เราจะไปกินกาแฟที่บาก้าคาเฟ่นะครับ
และอันนี้นะครับก็เป็นบาก้าคาเฟ่นะคาเฟ่ในที่นี้นะครับก็เป็นเครื่องดื่มทั่วไปนะไม่มีกาแฟนะแต่ก็จะมีอาหารแล้วก็รูปนักเตะต่างๆนานาแบบนี้เลยและต่อมานั่นก็คือบาซ่า Store นั่นเองเป็นร้าน Official Store ที่ใหญ่มากผมบอกเลยผมจัดเสื้อและของฝากไปหลายอย่างมากๆ
มีโซนแบบว่าใส่ชุดแฟชั่นด้วยนะทุกคน ชุดแฟชั่น ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าสนามเนี่ยใหญ่มากแล้ววันนี้มาดริดจะเจอกับบาร์ซ่านะครับและแน่นอนว่าต้องเป็นบาร์ซ่าอยู่แล้วที่จะชนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแมตช์กันพร้อมแล้วลุย
และตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับสำหรับโซน วี ไอ พี นะเห็นว่าคนเยอะไงผมเลยมาโบกธงไทยก่อนตอนผมโบกธงมีคนเข้ามาทักนะครับถามว่ามาจากประเทศไทยเหรอผมชอบประเทศไทยมาก
เราได้เข้าไป วี ไอ พี แล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซน วี ไอ พี Lounge นะครับมีครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะทุกคนซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมีอาหารแชมเปญให้ได้ดื่มได้ทานกันไม่อั้นเลยนะครับนี่ขนมปังบาซ่าจัดสักหน่อยอร่อยเฉยและนอกจากอาหารและเครื่องดื่มแล้วเนี่ยเขายังมีโซนกิจกรรมแบบนี้ให้เล่นด้วยแล้วก่อนเข้าไปดูแมตช์เขาก็ยังแจกผ้าพันคอให้เราด้วยนะทุกคนอ๋อผมเกือบลืมพามาโซนข้างนอกนะฮะโซนข้างนอกก็สำหรับคนที่ต้องการความสว่างเท่านั้นเลยเอาละทุกคนต่อมาเรากำลังจะเข้าสนามแล้วทุกคนเข้าสนามก็ต้องรับ wristband แบบนี้ก่อนนะฮะแล้วก็จัดสักหน่อยของกินแล้วก็เครื่องดื่มสักนิดหน่อยนะครับเอาละทุกคนเครื่องพร้อมนะฮะแล้วพอเดินเข้ามาในสนามครั้งแรกเนี่ยต้องบอกเลยนะทุกคนตื่นเต้นมากมีทั้งนักเตะมาดริดและบาร์ซ่ากำลังวอร์มอยู่นะฮะไหนขอซูมหาลามินยามาลหน่อยใครเห็นลามินยามาลเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้และนี่นะครับบรรยากาศกองเชียร์แล้วก็รางวัล เอ็ม วี พี ของเปรดี้
บอลมินก็เบียร์แล้วบานเล่า
ทายซิใคร
คือจังหวะนี้เว้ยยามาลแม่งโดนฟาวแต่ว่ากรรมการไม่เป่าให้เลย แล้วก็เข้าไปทำประตูนะครับ นี่ดูแฟนๆบาร์ซ่าดิเขาแบบ ไม่พอใจทั้งนั้นเลยนะอันนี้เอ็มบัปเป้โดนเสียบนะครับ แต่ผมเชื่อว่าบาร์ซ่าจะกลับมาได้ไปลุย
ตอนแรกไม่สนิทกันหรอกแต่พอลูกที่ สี่ ปุ๊บ เอ้าคุยกันเหมือนเพื่อนเลย ผมนั่งโซนเดียวกับบาสเตียนชวายไซเกอร์ และที่สำคัญเนี่ย ผมได้ถ่ายรูปกับแพทริกไคเวิร์ด
เดี๋ยวเราจะได้ไปเจอมาสคอตนะครับ
และนี่ก็เป็นมัสคอตนะครับ นั่นก็คือแคทนั่นเอง ผมเอานวมมวยไทยเนี่ยไปแลกกับเสื้อบาร์เซโลนานะครับเพื่อโชว์ความเป็นไทย
One more kick One more kick โคตรมันทุกคนมันจริงว่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหลังเกมนะครับ ทุกคนขึ้นมาร้องเพลงเชียร์บาร์เซโลนานะทุกคนบอกเลยว่าแม่งโคตร passion ผมโคตรอินและโคตรชอบอะไรแบบนี้เลยอะทุกคน
I'm from uh, Thailand.
Thailand?
Yeah, Thailand. Have you been to Thailand?
Uh, no, never, never.
Never. สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Yeah.
Okay. สวัสดีครับ
แมตช์ก็จบลงแล้วนะ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศของเมืองบาร์เซโลนานะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆเลยนะทุกคนวันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับ ใครที่มีโอกาสเนี่ยแล้วอยากไปดูทีมที่ตัวเองรักนะ ผมแนะนำให้มาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาหรือที่ไหนๆนะครับ แต่ถ้าใครรักบาร์เซโลนาเนี่ยต้องมาที่นี่เลยนะ เมืองอบอุ่นน่ารักมาก ผู้คนคือแบบ passion เต็มไปด้วยฟุตบอลนะครับ แล้วก็ทีมฟุตบอลก็อย่างที่เราตามเชียร์กันนะพลาดไม่ได้นะครับ กับบาร์เซโลนา Visca Barça
ผมไปแอบอ่านคอมเมนต์มานะครับ เห็นหลาย ๆ คนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอยากไปบ้างจัง อยากมีโอกาสไปบ้าง อยากไปแบบพี่บ้างนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าทุกคนไปได้แน่นอน เพียงแค่ทุกคนสมัครนี่เลย เอฟ ซี Barcelona Premium Membership จริง ๆ สมาชิกของ Barcelona นะครับเราสามารถสมัครได้ฟรีนะครับ ใครสมัครแล้วก็จะเป็นคูเล่ของเขาเลยนะครับ แต่ผมจะมาแนะนำอันนี้ครับคือคูเล่พรีเมียมนั่นเอง และสำหรับเจ้าตัวคูเล่พรีเมียมนะครับจากราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยูโรต่อปีนะตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ยูโรต่อปีเท่านั้นครับทุกคนเพียงทุกคนเนี่ยใส่โค้ด N Season ห้าสิบ นะครับสิทธิประโยชน์คุณจะได้อะไรบ้างอย่างแรกเลยคือสิทธิ์ซื้อบัตรการแข่งขันก่อนใครนะครับและสิทธิประโยชน์ส่วนลดอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์การซื้อบัตรเข้าชมฟุตบอล ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ในร้านค้าออนไลน์ไม่ว่าเราจะซื้ออะไรเนี่ยก็ลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับซื้อบัตรบาสเกตบอล อันนี้ต้องบอกเลยว่าชอบมากนั่นคือส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับใครที่ได้ไปบาร์เซโลนาและต้องการเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพียงแค่คุณเป็นสมาชิก ต่อมาก็จะเป็นสกายทัวร์นะครับราคาคุณจ่ายเพียงแค่ สิบ ยูโรเท่านั้น และสมาชิกบาซ่าวันฟรีไปเลย และที่สำคัญนะครับเขาใส่ใจเรามากเลยนะทุกคนนั่นก็คือเขามีส่วนลดวันเกิดให้ด้วยนะครับถ้าใครอยากรู้เนี่ยว่าลดเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องลองสมัครดูบอกเลยว่าลดเยอะมาก และทุกครั้งที่สมัครนะครับเขาก็จะ donate เงิน หนึ่ง ยูโรให้มูลนิธิของ เอฟ ซี Barcelona นั่นเอง ใครที่อยากได้ผลิตภัณฑ์ของบาร์เซโลนานะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ต้องไปฝากใครแล้วทุกคนสมัครสมาชิกนะครับแล้วสั่งออนไลน์เนี่ยคุณได้ส่วนลดเยอะแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นมาเป็นคูเล่พรีเมียมกันเลยทุกคน